วันนี้เราเลยจะมาตีบวกแบบทำทุนกันนะครับ ก็คือนี่พวกนี้ Lucky Shadow สองพัน นะฮะ ยังหลักน่าจะ สองพัน กว่าบาท
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบวกหกมาก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ขอบูบวกหกไปก่อน บูบวกหก บวกหกครับ นิ่มๆ กึก Easy Card เติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ทันใจสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มาก สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MellowMae นะครับ กลับมาอยู่ในเกม อาร์ โอ พี ซี Classic นะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับตัวหลักของผมนะครับ พรีสตัวน้อยของผมนั่นเอง และก็มีพี่ปาดมาด้วยอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีคนดูหน่อยครับ
ดีครับ
อันนี้นะครับเราเลยยก Shadow ทั้งหมดนะครับ ที่เราได้มาในคลิป Cat Lover Score นะ เราจะมาหวดกันนะครับ เพื่อเอาไปทำทุนนะ เพราะตอนนี้ลำบากมาก เพราะว่าผมเล่นเอาของที่จะเอาไว้เลเวลเนี่ย ตีบวกให้เพื่อนๆดูแตกหมดเลยตอนนี้เลยไม่เหลือของเอาไว้ใช้ในตัวเลยลำบากจัด วันนี้เราเลยจะมาตีบวกแบบทำทุนกันนะครับ ก็คือนี่พวกนี้ Lucky Shadow แล้วก็ Power Shadow เนี่ย คือตอนนี้ราคาแรงจัด และจะปิดท้ายด้วยบูทบวกเจ็ดให้เพื่อนๆดูนะครับ ไปทำทุน คือตอนนี้ตัวต้องบอกว่าตัวเจ้า Power Shadow Pendant กับ Power Shadow Earring เนี่ยค่อนข้างราคาหลักๆของตัวมันเองก็หลักหลาย M และ M กว่า บวกสี่ก็โอ้โหบวกสี่ก็เอาเรื่องแล้ว สี่ เอ็ม กว่า ถ้าบวกห้าได้นี่ หก เจ็ด เอ็ม เลย ส่วนตัว Lucky ก็จะถูกลงมานะฮะ โดยสรรพคุณของอย่างชุด Lucky Shadow เนี่ยก็คือทุกๆสองบวก จะเพิ่มค่าคีนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องตีบวกให้ได้อย่างน้อยอ่ะสองตัวตัวถุงมือจะถูกหน่อย เพราะว่าถุงมือมันต้องแบบต้องตีบวกเจ็ดเลย มันจะค่อนข้างยาก แต่เดี๋ยวเราจะลองตีบวกเป็นเซตสี่ สี่แล้วเอาไปขายดู ส่วน power เนี่ยยังไงอยากให้ได้สักอย่างน้อยบวกสี่บวกห้านะ แล้วมีแค่อันเดียวด้วยเพราะของมันแรง แล้วเดี๋ยวตอนจบจะมาปิดบูบวกเจ็ดให้เพื่อนๆดู มา ลองจากข้างนอกก่อนนะครับ
ไป
เนื่องจากคลิปที่แล้วให้เราตีไซเบอร์ให้พี่ป่านกระจายกันที่นี่นะ เราก็เลยจะมาซัดกันต่อที่นี่นะฮะ ดูว่าตัวเราจะโชคดีเหมือนตัวพี่ป่านไหม เดี๋ยวเราเริ่มจาก Lucky Shadow ก่อน ที่ราคา soft หน่อย เพราะว่า Powder Shadow เก็บไว้ทีหลังนะครับ ไปก่อนเลยทีเผลอหนึ่ง เรียบร้อยนิ่มๆ นิ่มๆนะ ยังนิ่มๆ บวกสองไป อืม สวยอยู่ สวยอยู่ สามไป อืม ถ้าบวกสี่ก็ถือว่า อ่ะ มีราคาละ กึกกึกอ่า
โอเค พอ
บวก
พอแล้ว
บวกสี่นี่มา
เอาไปทำทุนก่อน
บวกสี่นี่มาแล้วนะครับ สองจุดห้า เอ็ม วันนี้เราจะมาดูนะครับว่าเราจะเอาคืนจากคลิปน้องไข่แมวที่เราโดนไปได้หรือเปล่านะ มานะ สองจุดห้า เอ็ม ต่อไปต่อที่ถุงมือนะฮะ อ้าว ถุงมือมันใช้โอริดิคอน ปะโท งั้นเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ตีเสื้อก่อน ถุงมือเดี๋ยวค่อยไปดึงของ ถึงว่าทำไมถุงมือราคาไม่ค่อยมี ต้องบวกเจ็ดแล้วยังต้องใช้ออริอีก
อืม
งั้นไปต่อ
ตอนนี้มันแพงอะ
อ่า Lucky Shadow ที่สองบวกหนึ่งไปแล้วนะครับ อืม ถ้าได้สามตัวบวกสี่นี่สวยเลยนะ สวยเลยนะ เอ้ย วันนี้ที่นี่เนี่ยดวงตีบวกของผมเนี่ย
เก็บไว้เก็บไว้
มันไม่ธรรมดาจริงๆ
โอ้โฮ
ดวงตีบวกมันไม่ธรรมดาจริงๆ
มาแล้ว สี่ เอ็มเหนาะ ๆ
มาแล้วนะครับ ขี้หมูขี้หมาก็มีละ สี่ เอ็ม นะครับ มาต่อนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนเราไปตี Shadow Power เนี่ย อาจจะลองแบบไล่เกลือหน่อย เอ้ย พี่ป่านมีคนรับบวกห้าไทเดน ต้องตีโชว์น้อนๆหน่อยแล้ว
งั้นเขาสามวัว
อ่า ไปต่อครับ กึกกึก เฮ้ย
โอ้
สวยๆ
ย
เอาแล้วนะครับ หก เอ็ม ของเราต้องมาแล้วตอนนี้ หก เอ็ม ขอ หก เอ็ม หก เอ็ม ก็มาแน่ๆครับ อือหือ มาแล้ว หก เอ็ม เน้นๆ ตอนนี้เซตนี้มาแล้ว หกเอ็ม
สบาย ๆ
นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเผาเกลือกับน้องกระต่ายหน่อย
ครับ
เพราะว่า Power Shadow ของเราเนี่ยค่อนข้างมีราคานะฮะ ก่อนจะไปตบบูธ น้องกระต่ายเนี่ยต้องตีบวกห้าให้ได้นะ ถึงจะเริ่มเพิ่ม stat เพิ่ม Attack M Attack ขึ้น เพราะฉะนั้นต้องตีบวกห้าไปก่อนเลยอย่างน้อย
บวกห้านี่ได้ หนึ่ง เอง
เออ เอานะครับ ไปต่อ Moon Rabbit ครั้งที่สองเฮ้ย วันนี้ถือว่าดวงตีบวกของเรานี่มันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย เอ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้
โอ้โฮโหดมาก
ไอ้หนุ่มคนนี้ เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้
อุ๊ย
เอานะครับ บวกห้า Moon Rabbit ไปก่อน
ตีสิบ
กึกกึก เฮ้ย ไอ้หนุ่มคนนี้
อุ๊ย
ไอ้หนุ่มคนนี้
บวกห้า แพงแล้ว ห้า ก็ล้านแล้ว
ไอ้หนุ่มคนนี้ วันนี้มาทำทุนนะเพื่อนๆ ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อน ไอ้เหี้ยไม่แตกเลย กูไม่กล้าตี power เลย <laughs> อุ้ย อย่างงี้แปลว่าบวกหก Shadow ก็น่าจะแพงว่า Lucky อย่างเงี้ย
แพงมาก
ใจเย็นๆ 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 เดี๋ยวเราน่าจะต้อง
อย่าหน้ามืด อย่าหน้ามืด
อืม ยังไม่อยากหน้ามืดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนว่า ขอเช็คราคาคร่าวๆนะ คือตอนนี้ Shadow Pendant เนี่ย มันจะบวกสี่ มันประมาณ สี่ เอ็ม บวกห้า มันหก Power เนี่ยมันบวกสี่ มันสองล้านห้า งั้นเดี๋ยวเราตีแหวนก่อน อ่านะครับ แม่งติดมาหมดเลยว่ะ กึกกึก เฮ้ย แล้วไงอ่ะ ติดหมดแล้ว ติดอีกไม่ได้เหรอ
มาแตกอันแพง
เฮ้ย ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ถือว่าไล่เกลือไปแล้ว เราถือว่าจริงๆเราติดมาเยอะมากนะ มัน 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 มันปกติแหละ ที่จะมีแตกบ้าง แต่อันนี้ห้ามแตก Power Shadow Pendant โอเค
โอเค
ต้องบวกสี่นะ อันนี้ต้องบวกสี่นะ อย่างน้อยนะ เพราะว่าเราต้องการเงินระดับสิบ
โอเค
เอ็ม ขึ้นไปแล้วนะ ต้องมีสัก สี่ เอ็ม มา บวกเพิ่มนะครับ กึกกึก สวยอยู่ สวยอยู่
อืม
อีก อีกคลิกหนึ่งนะ อีกคลิกหนึ่งสี่จุด
คลิกเดียว <chuckles>
อีกคลิกเดียว สี่จุดห้า เอ็ม นะ อีกคลิกหนึ่ง สี่จุดห้า เอ็ม มาแล้ว สี่จุดห้า เอ็ม ไปก่อน
แทบร้อง
มันไปติดตอน Shadow Luck เยอะเกินน่ะเนี่ยโอ้โหน้องต่ายดันติดอีก แม่งเอ้ยเซ็งเลย
ไม่เป็นไรได้สักหก
แต่ไม่เป็นไร
เอ็ม อยู่
ตอนนี้ยังมี หก เอ็ม อยู่กับน้องต่ายนะครับ ถือว่าเราก็เจ็บมาพอสมควร มานะครับ รับออริดิคอนมาแล้ว สิบสอง ก้อน เดี๋ยวเรามาลองดูว่า Lucky Shadow Weapon อันนี้คือถ้าไม่บวกเจ็ดใช้ไม่ได้นะครับ ต้องบวกเจ็ดเท่านั้น เพราะฉะนั้นหนึ่งไปก่อน เฮ้ย เฮ้ย
เสื้อมันเอาเสื้อมันเอาบุญไปเยอะ
เฮ้ย นี่มึงมึงมึง
โอ้โห
มึงเข้าใจปะเนี่ยว่ากูต้องบวกเจ็ด
มันเอาเสื้อไปเยอะ
กูต้องบวก กูต้องบวกเจ็ด มึงไปนั่นก็บวกหนึ่งเลยเออ เฮ้ย
มันร้อง
ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทำเป็นเล่น
<clears throat> ไปจบด้วยบูท
เฮ้ย อย่างปั่นเลย โอ้ย โดนซัดไปเลยครับ ถุงมือบวกเจ็ดหาอะไรละบวกหนึ่งสองอันยังไม่ติดเลย ใส่โล่กันไป
โอลิมาเยอะเกิน
เฮ้ย หัวไทเดนปะล่ะ
อืม
อ้าว ต้องบวกห้าไว้ใช้ไม่ใช่
เอาอีกเหรอ เอาเลยอ่ะอ่ะ
เฮ้ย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  สปอนเซอร์เข้านะครับ ไอ้ต้องหาพี่ป่านตัวไหนต้องใช้บวกอะไรก่อนบอกก่อน
มีแล้วพี่มีไทเดนแล้วพี่จะทำไปขายเฉย
อ๋อ เฮ้ย
พี่มีสามมัวแล้ว
อ๋อ เอาเรื่อง ต้องขายบวกอะไร บวกห้าใช่ไหม
บวกห้า
<laughs> คลิปนี้เน้นทำทุนนะครับ เพราะฉะนั้นจะไม่โหมกระหน่ำมาก เดี๋ยวเราจะไปปิดท้ายกับบู๊บวกเจ็ดกัน เมื่อกี้เราแตกกันไปยับยับแล้วคิดว่า เออ คงไม่แตกแล้วล่ะ <laughs> อีเวนไปนะครับ กึกกึก เออ แต่จริงๆถ้าอันนี้ติดบวกห้านี่ถือว่าคุ้มกว่า
อืม
Shadow Weapon เมื่อกี้นะ เพราะว่าอันนี้ค่าตัวแพงกว่า
เกือบสามล้าน
ใช่ ค่าตัวแพงกว่า กึกกึก เอ้ย บวกสามมานะครับ ไทเดนที่เราซัดเจาะรูมาได้สองอันในคลิปที่แล้วกำลังจะมาเพิ่มมูลค่าบวกห้าในคลิปนี้ อีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเซฟไปก่อนนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะ บวกห้าไป อืมสาม
ที่ได้สองล้านแปดคุ้มละ
สาม สาม เอ็ม หน่อๆนะครับ ตอนนี้คือคลิปนี้เพื่อนๆอาจจะบอกว่าดูลุยไม่สะใจเลยอ๋อใช่ครับ ไม่สะใจเท่าไหร่เพราะว่าหมดตัวครับ ให้เพื่อนๆสะใจกันมาหลายคลิปแล้ว แต่เดี๋ยวปิด
เดี๋ยวเขาไปทำบุญก่อน
อือหือ
เรียบร้อย
แต่ยังกำไรฮะ ถือว่ากำไรนะ ได้บวกห้ามาอัน
ลอยมา
ถือว่าไล่เกลือเรียบร้อยนะครับ มาถึงแมตช์ไฮไลท์ของเราแล้ว บูทบวกเจ็ด ใส่กอเรียเข้าไป ตอนนี้บูบวกเจ็ดราคากี่ M ครับ
โอ้ไม่รู้เลยว่ะแพงอ่ะสิบประมาณ
น่าจะหลักพันสองพันนะฮะยังหลักน่าจะสองพันกว่าบาท
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ต้องบวกหกมาก่อน เมื่อกี้เซเบอร์เรายังทำได้เมื่อใครที่แล้วเซเบอร์เรายังทำได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะขอบูบวกหกไปก่อน บูบวกหก บวกหกครับนิ่มๆกึกกึกอือหือ
เรียบร้อย
จบแบบนี้ไม่สุดขอ Lucky Shadow บวกหกสักตัวได้ปะวะ อัพราคาหน่อย
เอาวะ
มันแตกเยอะไง
ระวังจะไม่เหลือนะ
ไม่ใช่อันเดียวพออันเดียวพอคือมันแตกเยอะไงพอมันแตกเยอะมันน่าจะต้องมีติดกลับมาบ้างไงตามหลักอ่ะ พอเมื่อกี้มันแตกหอกมันแตกหอกแตกรองเท้าเพราะฉะนั้นก็ปึ้งบวกห้าที่เผื่อตัว
ไปสี่สิบ
Lucky Shadow
หายไปแล้ว
จบนะครับคลิปนี้เราจะเอาเงินไปทำทุนเพื่อมาต่อในคลิปหน้าให้เพื่อนๆดู <laughs> แย่แล้วโถ่
บ๊ายบาย
อ่านะครับก็น่าจะเหลืออยู่สักสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแปด แปด เอ็ม นะครับน้องกระต่ายบวกห้าหนึ่ง Lucky Shadow สองแล้วก็ไทเดนบวกห้าของเรา ยังไงวันนี้คลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะถ้าเดี๋ยวกลับมากลับมาถลุงกับอะไรก็รอติดตามชมกันด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เอาแล้วนะครับเพื่อนๆแอบแวะมาแถมท้ายคลิปสักนิดนึงเราไปตกลงราคากันมาแล้วบอกว่าน้องกระต่ายบวกห้าก็ยากขายยากอยู่ดีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาโชว์บวกเจ็ดทีเผลอนะครับตอนท้ายคลิปไปนะครับบวกหก กึกกึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามาหกว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เจ็ดแน่ๆเครื่องป้องกันชิ้นแรกเครื่องป้องกันชิ้นแรกที่เราตีติดบวกเจ็ดในเซิร์ฟนี้มาแน่ๆไปครับบวกเจ็ด
เฮ้ย
กึกกึก
จะมีเสียงแล้ว
ลาก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าของจริงละ